ไงคะ ก็ขยะก็น้ำเน่าก็ยังไงก็คือไม่รู้มันจะทำยังไงทำที่ใช้แม่บ้านจดคะ ใช้แม่บ้านไหมคะ ก็จะไม่เห็นว่าทุกอย่างเนี่ย คือมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแม่น้ำลำคลองก็ไหลไปสู่ที่ปากน้ำลงสู่ทะเลบ่อเล็กบ่อน้อยซึ่งสร้างปัญหานะคะ หลักๆก็คือ ขยะเยอะที่สุดที่เราบอกทำให้เกิดการเหม็นคือก็มีเรื่องของรถแมพขยะ ก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งให้ไปเคลียร์บ่อขยะ ตอนนั้นก็มีปัญหา เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยขยะที่เราสร้างขึ้นทั้งหมดนะคะไปอยู่ที่บ่อขยะ จนเกิดเหตุแกงมาใช่ไหมซื้อก๋วยเตี๋ยวมา วิธีการคือท่านกั้วถุงด้วยน้ำทิ้งก่อนทิ้ง ก่อนเครื่องจักรเป็นเหล็กเป็นโลหะพังก่อนที่จะใช้งานครบ แปลว่าคนไทยฉลาดต่อเลยค่ะ มาดูองค์ประกอบของขยะจริงๆแล้วขยะที่เราสร้างขึ้นเนี่ยจริงๆเน่าได้ไหมคะเน่าแล้วเหม็นไหมคะ แปลว่าการจัดการขยะที่ถูกต้องถ้าทำขยะเอาขยะดีก็ได้นะคะ ก็วันนี้ต้องบอกว่า ทุกท่านที่มาเนี่ย ใครบ้างคะที่ต้อง ขยะทำไมถึงเหม็นใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ
ของอันดับแรกจะเป็นในเรื่องของนโยบายการลดขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดการพลาสติก
ก็ไปในถังนั่นแหละถูกไหมแล้วมันเหม็นไหมกลิ่นมันก็แทรกออกมาจากถุงพลาสติกที่เรามัดแล้วอันนี้เองเนี่ยมัน
นะครับชื่ออาจจะเรียกยากหน่อยนะครับหลายท่านอาจจะรู้จักท่านอีกในเวอร์ชันหนึ่งนะครับอันนี้คือเวอร์ชันใหม่นะครับท่านมีเรียนเชิญผอ.ส่วนสิ่งแวดล้อมครับนางสาวรัชพรฐานุรนะครับเรียนรู้แล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจกับ
เดาก็ได้ค่ะเดี๋ยวช่วย <laughs> บางคนกำลัง ทราบไหมคะกี่ปี ใช่เหรอ <laughs> ก็ขออนุญาตนะคะวันนี้มาพูดในเรื่องของมาตรการการลดขยะในศาลากลางไม่ได้มันก็พังแล้วถ้าฉีดมันก็ซึมออกมาของสระบุรีมีบ่อขยะกี่แห่งทราบไหมคะ
แสดงว่าเป็นส่วนราชการที่อยู่ใน